สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ ด้านหลังนะครับ ของพ่อปู่ปาริจิตนาคานะครับ จากส่วนหางนะครับไปที่ด้านหน้านะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องให้มือนิ่งๆนะครับ ไม่มีไม้กันสั่นเราต้องอาศัยมือนิ่งๆนิดนึงนะฮะ ให้ทุกท่านได้ชมภาพบรรยากาศนะฮะ ก็นี่ก็คือด้านหลังนะครับ จากส่วนหางนะครับ นะครับ จากส่วนหางโค้งโค้งแล้วก็โค้งโค้งนะครับ อ่า จะเหมือนเลขแปดเลยนะครับ ทุกท่าน ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็นี่ครับเหมือนเลขแปดเลยนะฮะ จากส่วนหางเนาะ สวยนะครับ สวยสวยโครงสร้างสวยนะครับ อืม โครงสร้างสวยงามมากนะฮะ เดี๋ยวเราเดินชมด้านในนะฮะ โครงสร้างเหล็กนะครับ จากเสาตอหม้อเนาะ อันนี้มีรอยแตกนิดนึงนะครับ สงสัยมีการตอกตอกเสาลงไปเพิ่มหรือเปล่านะ มีรอยแตกนิดนึงนะครับ แต่ก็เดี๋ยวตอนฉาบปูนก็น่าจะปิดรอยแตกได้นะครับ ส่วนนี้นะฮะ โครงสร้างด้านในเนาะ ใช้ตะข่ายนะครับ สานตะข่ายเล็กๆนี้นะครับ ส่วนลำตัวนะครับ อืม เก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับ ก่อนที่จะเสร็จนะฮะ โครงสวยงามนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่น่าเก็บไว้เป็นภาพน่าประทับใจนะ ก่อนที่จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นจากโครงเหล็กนี้นะครับ กว่าจะเป็นขึ้นรูปขึ้นโครงขึ้นปูนนะครับ ถ้าโครงเหล็กสวยงามนะครับ การปั้นขึ้นรูปก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า โครงนี้เป็นส่วนสำคัญในการสร้างให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ถ้าโครงเหล็กไม่แข็งแรงนี่ก็ตอนที่ขึ้นรูปนะครับ น้ำหนักปูนก็จะ ไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้นะครับ นายช่างเพิ่นก็ทำอยู่ด้านล่างรู้สึกจะมีพานนะครับ พานพญานาคด้วยนะครับ ตรงเสาเนาะ นะฮะ ครับ เป็นพานขอขมาบ่ครับ อื อ่าเป็นพานนะครับมีพานพาน อยู่ด้าน เสานะครับนี่ครับมีเทียน น่าจะจัดเป็นขันห้าเนาะอ่า พานขอครับขึ้นโครงขึ้นรูปเพิ่นนะครับ เดี๋ยวให้ชมหลายๆมุมนะครับ กับโครงสร้างพื้นฐานเนาะ ของการก่อสร้างนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องอยู่หลายวันอยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาพาขับรถไปดู ว่าเขาจะไปหรือเปล่า
นี่นะฮะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับแสงจ้ามากนะครับตอนนี้นะฮะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับช่อง ช่อง adisorn sakonnakhon ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ